กราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะพี่มองท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้แอดกะ ตามต่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะวัดดงนาเพลินเนาะค่ะซึ่งงวดที่แล้วเนาะค่ะเลขเขา เลขทุกอย่างเขาหมดเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นเลขแม่ตะเคียนเลขภูมิเนาะค่ะเลขพญาข้างคกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้ว่าเขา ท่อนอ้อยเบิดทุกอันเลยนะคะพี่น้องค่ะ57ตรงๆนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้แอดก็จะพาไปกราบพระครู่พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการค่ะปู่
พระโอ้สาธุสาธุ นำมาเบิ่งแนวทางเนาะ
แมนค่ะคือว่าจังไหนงวดที่แล้วคือมาเขาคักเขาแน่แท้สนอก
โอ้ โอ้จังว่า เลขผู้มัดกับเขาคักนี่เลย
ค่ะ
เลขผู้มัดกับมา75เนาะ
ค่ะ
75ปูลิ้นดำมันมาเฮ็ดวงกลมให้พร้อม
อืม
ปูเพิ่นมาเฮ็ดนะ เพิ่นมาเฮ็ดเพิ่นสิมาอยู่เพิ่นเอาเหลืออยู่7งวด
โอ้เหลืออยู่7 งวด
มานี่ผู้ย่านั่นเหลืออยู่6เหลืออยู่8งวด
อืม
แต่ว่าสิขอน้ำพุ่มไปเรื่อยๆอยู่ที่จุดธูปจุดเทียนบอกเพิ่นอยู่
ค่ะ
จุดธูปจุดเทียน109ดอกพุ่นนี่มันจุดหน่อยๆนี่
โอ้ อืมอืม
จุดบอกเพิ่นก็ได้
อืมอืม
เพราะว่าโอ้ก็ว่า แม่นอยู่นี่ตามที่เฮ็ดสัตว์มาเนาะ
จ้า
เพิ่นอยากได้แนวเพิ่นอยากได้เพิ่นละปล่อยให้เฮาได้เฮ็ดได้สร้างแล้วบัดนี้
อืมเอาพี่น้องเด้อผู้ใดอยากซื้อธูปซื้อเทียนถวายก็ซื้อได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าใส่ธูปใส่เทียนหลายค่ะพี่น้อง
แม่น
เลขยาวก็มี16
อืม
เลขยาก็16
อืม
เพราะว่าต้นตะเคียนนี่ติมันคักหลายเห็นคักๆเนาะ
อืม
เห็นตัวเดียวคัก57ปู่เห็น 57ปู่เห็น57คักๆที่ตัวนี้ต้นตะเคียนก็ได้เขาคักเขาเนี่ย
อืม
นี่พญาข้างโคกเขาเนี่ยอุ้ยบ่ได้กลับไปไสมาไสเลย
เนาะ <laughs> แข็งๆเลยเนาะปู
วงกลมไม่ให้ทุกตัวเลยดิเดี๋ยวนี้
ค่ะอืม
พญาอันนี้พญาข้างโคกเขาก็สิมีพญาข้างโคกให้ม้วนมันขึ้นมาอยู่ดอกมื้อนี่
ค่ะ
เห็นแล้ว
อืมอืม
เห็นแล้วเห็นแล้ว สิม้วนมันขึ้นมาให้เบิ่งได้แนวทางอยู่ดิเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็สิเขียนไว้เดี๋ยวเขาเจ้ามาถ่ายแล้วเขาก็สิเลขพญาข้างโคกลงต่อไปเลยเห็นบ่
จ้า อืม
บ้านนี้น้องแมวเขาโอ้ขาบซากขาบก้อนเลขออก2มือว่ะ
อืม
น้องแมวแม่
ค่ะ
คาบออกมาที่แรก6ก้อนพุ่นน่ะ
อืม
ออกมากระปูได้เฮ็ดบ่เป็นมันหลายโพด มันได้6ก้อนไปปูได้เลข6โตว่าซั่นดอก
<laughs> เออ
บ้านนี้ก็เลยมา
มันสิให้รางวัลที่หนึ่งบ่ปู่
แล้วจังว่านั่นเด้ ก็เลยมาจัดร่องเบิ่งเลยมาจัดเบิ่งร่องเบิ่งว่า
อืมอืม อืม
จับเสลียกร่องเบิ่ง
อืม
แต่พิจารณาเบิ่งกับพิจารณาเบิ่ง2 เกตเนาะ
ค่ะค่ะ27แล้วมันเหลืออยู่นี่น้องแมว
2 เกต2เกตมันเหลืออยู่
อืม อืม
ประธานเป็นจังบุญเนาะ
จ้าปู่
2 เกต
27เอาขึ้นมา
2 เกตเราใส่ตื้มมัน
ไปเบิ่งพญาคางคกเขาตัว
2 เกต
เนาะอืม
โอ้เรียกเขาคักเขาเนี่ย นี่พญาข้างคกก็สิเขียนไว้อยู่เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยถาเพิ่นมาทายไว้ซะก่อน
ค่ะ
ได้ยินว่าบ้านเฮาเก่าซีเพิ่นสิเอานั่นมาให้มาถวายบ่
แม่นได้อันเตาแก๊สเตาแก๊ส
<laughs> โอ้ยเต่าก็สิยังถังเลยเด้อพ่อญาติแม่โยมเอ้ยถังแก๊สบาด
เออ ถังแก๊สเนาะพี่น้องเว้าไปรถปู่หาผู้เพิ่นอยากถวาย
ได้เต่าแล้วก็สิยังถัง
ทางวัดทางว่าเพิ่นได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน
แม่น แม่นอยู่แม่นอยู่แม่นอยู่
ค่ะ ค่ะไปนี่ก็สิมีพี่น้องเบิ่งหลายหมื่นอยู่ดอกปู่
ผู้ เพิ่นได้ดีผู้เพิ่นได้เนาะผู้เพิ่นได้
ค่ะ
แนวทางมากก็ แต่พอได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันเนาะ
ค่ะ
มาไว้ได้สร้างซอยกัน
อืม จะสร้างซอยกันซอยวัดซอยว่าโฮงเฮือง
ก็ว่าอยู่งวดนึงงวดแรกเอาทุนงวดสองยังเอาแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันก็เหลืออยู่ ดอกเหลือหลายงวดอยู่
อืม
เพิ่นก็โทรมาหาอยู่อันนี่
มันบ่ค่ะ
ของพ่อเหลือเจ็ดงวดบ่ซั่นเอาก็มาลงเจ็ดอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ของพ่อเหลืออยู่เจ็ดงวดบ่แล้วว่า
<laughs>
อันมาคันพ่อมาวันนี้ก็สิเหลืออยู่เจ็ดละว่าซั่นเนาะ
อืม
มื้อนั้นเนาะเพิ่นบอกศตวรรษที่16เนาะ
อืม โอ้
โอ้ ผมว่า
อืม โอ้ศตวรรษที่16ที่ก็เลข1661สิมาค่ะ
แม่น
อืม
ตอนเพิ่นสิมาเมื่อใดติดอันโทรติดต่อติดตามมันไว้เด้อ
อืมจ้ะ
โทรหาแม่ไล่ไว้
ค่ะค่ะ
คนลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นสิมานำหลายตัว
โอ้ค่ะค่ะเดี๋ยวเพิ่นมาบ่ได้เดี๋ยวค่อยสิตามต่อปู่
แต่ไปมุ่นนั่นอันพญาเฮาขึ้นมาเบิ่งดู
ไป ค่ะค่ะ
ไปถ่ายแล้วเราอยู่จังได
ไปทายคนนั้นแม่นบ่ปู่
มาสิมา
จ้ะ ค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปเนาะค่ะแอดน่ะถ่ายหลายคลิปหลายลงบ่ทันค่ะพี่น้องค่ะสำหรับงวดที่แล้วเด้อค่ะอันนี้เป็นของเก่าค่ะพี่น้องเขาทุกค่ายเด้อค่ะนี่เขา เทิงต้นตะเคียนเทิงเลขปู่เลขย่าเลขน้องแมวให้ว่า ร่วมออยเบิดอยู่นี่ถือเบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่เนาะค่ะ เอาวันนี้สิพาไปซองเมืองเด้อว่าเพิ่นอยู่จังใดเนาะค่ะพี่น้องพญาคางคกเนาะค่ะเฮาไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ เอาพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะโอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง อืม
ลงใกล้ๆ
อืม อืม
ตัวนี้ยังลูก ไปคาบเลยพุ่น
อืม
เอาตัวเดียวนี่ละ
อืม โทษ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 
เพิ่นจำศีลเนาะนิมนต์เพิ่นไปขอตัวดับตัวดีนำเพิ่น
อืม ค่ะเอา
ไปขอแนวทางเนาะ
ค่ะ
มาลูกมาเสียมานอนคือเก่าหั่นล่ะฮอดยามบ่จับเบิ่งจับไว้เบิ่งบ่คักๆก่อนจังเว้า
อ๋ออ๋อเอาเบิ่งเบิ่ง
เอาเห็นตัวใดเบิ่งเอาเด้อบาดนี่
ค่ะ
พญาข้างโคกเขาเนาะบ่หลายตัวเด้อวัดนี่
อืม
พี่น้องเห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์บอกได้เด้อจ้า
อืม
อืม75นี่คือจังสิอยู่คือเก่าแท้นี่
ห่วย
เนาะอย่าว่าซั่นเนาะ
อืม
ตัวใดสู้พารวย
อืม
532
ของด้านหนึ่ง
อืม
หนึ่งมีสามมีเจ็ด
อืม
นึกไอ้เจ็ด
เนี่ยที่ว่าลูกว่าเป็นเลขหนึ่ง
นี่มา เห็น532
532
อืม
อืมอ๋อ เอาทางช่องเห็นเป็น532ค่ะพี่น้องพี่น้องเห็นเป็นตัวใด
อืม
เม่นมาบอกกันได้เด้อค่ะเด้อ
อืม
เม่นมาเว้าสู่กันฟังได้เนาะค่ะ
อืม อืม
อืม อืม
ของใหม่เห็นสัตว์ของออกบ่สัตว์เนาะ
อืม
ฮะเอ็น532บ่
ค่ะหนูเห็นเป็น 532
โอ้เอาเบิ่งเอาเด้อ
เอาบัดนี้ปูเบิ่งให้ดูบัด ปูเห็นเป็น
ปูเห็นเป็นตัวใด
โอ้เลข3งามอีหลีดิ
เออสามงามบ่
ตอนมันหันหน้ามาทางพี่เนาะ
เออมันสิเป็นจังซี่
นะเลข3หันหน้าพี่เห็นบ่
แม่น
เออ โอ้ย มาแม่ปู่
ปูมาซอยเบิ่งแหน่ปู
อ้าวรู้จักว่ามีอะไร3นี่
352ปูเบิ่งดูปู
ปูเป็นตัวไหน
อ๋อเลขสองก็งามนี่
นี่เลข2
นี่เลขสองอยู่กลางมีสามผม
เออ
อืม
3
อืม
ตัวนี้เลย
ซึ่งข้างล่างนี่บ่ งาม
โอ้ย
อืม
มันจะมาหา3บ่
นะ
มันมีสาม
532บ่ อืม
เลขสองนี่งามนี่
อืม
แม่สวัสดีค่ะ
เอาเบิ่งเอาเด้อ
ถือกี่แม่หังบ่คุ้มค่าเด็ก
อืม
ลุงใครว่าอยู่หน้าพุ่นล่ะ
ยายนี่เรายายเราก็ให้แม่อยู่แล้ว
ทั้งบนทั้งล่างพุ่น
เพิ่นอยากห้องอยู่มันห้องบ่ออกเอา
อ๋อแม่มันตรงกับอันนี้
ห้องบ่
อ่ะ
ตรงกันมันมีสามมีสอง
อ่ะ
เอออันเรียกว่าไง
อันนี้จอมปลวกไปซ่องเองปูอยู่วัดตัวให้
อ๋อ
อ่างาม
บายว่าไดเด้เพิ่นเนี่ย
เออ
ออกเออ
ออกออกออกเอาออกออกบ่ปู
เอาเบิ่งไหม
สรุป สรุป
อ่ะ
เอามีสองตัวบวกเข้ากัน
ไปแล้วตัวนั้น
อ่ะ
ปอดบัดเอา
อ่ะ
โอ้ออกวะ
ออกออกออก
อ่ะ
พูดอ่ะ
นาน
เห็นบ่บัดนี่
ออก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 
เอาเบิ่งดูบัดนี่
อืม น่ะ
บ่
ออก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 
ออกบ่ลูกออกบ่จะได้สร้างศาลาบ่
อืม
วัดเอาสิงามบ่ลูกวัดงามบ่
น่ะ อ่า
งาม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 
น่างาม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 
<laughs> งาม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 
งามงาม
เออ
เห็นตัวไปเห็นตัวเลขไป
เห็นเอาเบิ่งตัวบัดนี้ ตัวเดียวกันบ่
สามคือเก่าโอ้
เลข
สาม
สามคือเก่า
สามยังละบัดนี้
สามยังบันสามหาบ่
ตัวข้างล่างมันเป็น
บ่ออกคือออก
สูงมาเบิ่ง
ตัวยังเบิ่งดูตัวตาดีๆแต่ว่าเลขสามก็แม่นอยู่ว่าเลขสามก็แม่น
อืม
นี่ไง
อืม
มาอยู่บ่บางอันบางวันฉลองกันไหม
บ่บ่
มา บนมาหันไหม
โอ้บ่มาบ่ทันเบิ่ง
แล้วหก
ตัวเลขมันบ่เห็นบ่ตัว
ตามอหย่างเนาะเลขบ่ชัด
กับเลขอัน
ตัวเลขบ่ชัดตัว
อืม
61กับ70
บ่
เลขน้ำมนต์853 อุ้ยมันงาม
เลขบ่ชัดปู่
ตัวเลขบ่ชัด
อืม
คันออกออกมันนี่ล่ะ
ปู่เห็นเป็นตัวใดค่ะ
อืม
เห็นสามอยู่สามไงหลังขึ้นฟ้าพุ่น
นั่น 835ยาพูด
อืม
เออนี่เลขสามนี่เลขสาม
อืม แม่นสามอืม
ตัวใหญ่ๆเนี่ยออกมาแล้ว
นี่เลขเจ็ด
อืม
บ่ยาพูด
เออหนูก็ว่าอั่น
เห็นสามตัวเดียวเลย
สี่ว่ะ
แต่ว่ามันน้อยเนาะหนูก็เลย
อืม 374คือเก่าติโอ้
ยาคู
อืม
374
ตัวหันออกมาแล้วบ่
374
บ่
อืม
หันแล้วนอนหันล่ะ
อืม
อยู่เสากลางก็มี
ออกบ่ลูกล่ะ374ออกบ่ บ่เหลือบ่
อ่า
เออ
374
เออ
สาม
นั่นเด้มัน 378
เออ 532แล้วก็เอา374ออกบ่ลูกล่ะ374ออกบ่
ก็บ่แน่แล้วมัน
อ่า อ่าออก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 
ออกแล้วตัวนี้แหละยกหลวงพ่อ
เออ
ค่ะพี่น้องก็สรุปเลขดงนาเพลินเนาะค่ะมี27เนาะค่ะเลขพญาคางคกเนาะค่ะพี่น้องก็สิมี532แล้วก็374เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะอันนี้ปล่อยแล้วต่องวดเนาะค่ะซึ่งงวดที่แล้วเข้า ทุกภูมิเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิเป็นต้นตะเคียน หญ้าเลขปูเลขหญ้าเลขน้องแมวเนาะค่ะพี่น้องเข้าเต็มเต็มเบิดทุกข่ายเลยค่ะอยู่ดงนาเพลินเนาะค่ะ ค่ะงวดนี้ก็อย่าลืมตามต่อเอาไปพิจารณาเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องค่ะ ถ้ามากกระจัดถ้าคัดกระพานเนาะพี่น้องเนาะค่ะจังใดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ซอยเหลือทั้งช่องไว้ในอ้อมใจพี่น้องปองปายได้เด้อค่ะคนละ1ไลค์1แชร์เนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะทั้งช่องก็สนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ลุ้นไว้เสี่ยงโชคเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพื่อโชคเพื่อหมานเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ